สวัสดีครับผม คุณแจ้นะครับ จาก Jaesecondhand นะครับผมวันนี้นะครับผมมี สินค้ามาแนะนำเพื่อนๆนะครับเป็น iphone8 นะครับ เป็นสินค้ามือสองนะครับผมนี่ฮะสภาพก็จัดว่าสภาพดีเลยนะครับ นี่ครับ ก็มีรอยบ้างตามการใช้งาน นะครับ นี่ฮะ iphone8 นี่ก็ยังน่าใช้อยู่นะครับผม นี่ครับ จอก็ ยังดีอยู่นะครับผม ยังไม่แดงไม่เหลืองมากนะครับ นี่ครับ เป็นโมเดล TH ด้วยนะครับ 64 กิก นะครับ ตัวนี้ แบตก็ เหลือ สุขภาพแบตที่ 78% นะครับผมก็ตามอายุการใช้งานเลยครับตัวนี้ นะครับ โดยรวมก็สวยนะครับผม มีรอยตามการใช้งานบ้างนะครับ เรามาฟังเสียงกันดีกว่า ตัวนี้ก็ ผมว่าก็ยังพอน่าใช้อยู่นะครับเพราะว่ามันยังสามารถอัปเดตได้ นะครับ แล้วก็ สามารถเล่นเกมได้ นะครับ ส่วนกล้องเนี่ยก็ไม่ขี้เหร่นะครับ รุ่นนี้นะครับผม iphone8 นะครับ เสียงดีด้วย นะครับ เป็นไง จอเจอแจ๋วเลย นะครับ กล้องก็ถือว่า ก็ยังใช้ได้อยู่นะครับ นะฮะรุ่นนี้ ก็ยังพอ ซื้อไว้นะครับผมเป็นเครื่องสำรองได้นะครับ ราคาก็ไม่แพงนะครับตอนนี้ ที่ร้านนะครับไม่แพงเลยครับผม เพื่อนๆสนใจก็ลองเข้ามาดูได้นะครับ ร้าน Jaesecondhand ครับผมอยู่โกสุมร่วมใจ37ครับถ้าเพื่อนๆอยู่ในแถวดอนเมืองนี่นะครับ แต่ถ้าอยู่ไกลๆนะครับก็ สั่งเป็นเคอรี่ส่งได้นะครับผม โอนเงินแล้วก็ส่งสินค้าได้ครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ